สวัสดีครับ Isuzu อ่า <laughs> ควันจะดำขนาดไหนก็เดี๋ยวลองดูฮะอ้าวแนะนำตัวเองก่อน
เอ่อผมนิคมหลังพันธ์ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่นครสวรรค์ครับผม
นครสวรรค์
ครับ
ติดตามโครงการมาจากทางไหน
ตามโครงการมาจาก YouTube ครับ
YouTube
ก็เลย
ลดอาการเป็นไง
อาการควันดำครับคราวนี้เร่งไม่ขึ้น
ควันดำเร่งไม่ขึ้น
ครับผม
แก่ตามคนวะเนี่ยแต่แก่ตามเจ้าของเปล่า
แก่ตามคน <laughs> ตามเจ้าของครับ
ควันดำเยอะไหม
ก็เยอะครับ
เยอะ
ฟุ้งเลยครับ
ทีนี้เรามีงบมาสองพันทำไงเนี่ยเอาที่จำเป็นไปก่อนแล้วกันนะ
เวลาเหยียบ เอาเอาที่จำเป็นก่อนก็ได้ครับ
อ้าวโอเคเดี๋ยวตามจำเป็นก่อนนะ
ครับครับผม
เพราะว่าอาการหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวไปที่ถ้อยเสียก่อนนะครับ
ครับผมตอนนี้กำลังกำลังจะ test รถ Isuzu D-Max นะครับ รอบ สามพัน ครับ สามพันห้าร้อย ครับครับขณะนี้ท่านเจ้าของรถนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Space Cab คันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ กำลังเติมเติมสาร ลดควันดำนะครับเข้าไปในถังเชื้อเพลิง นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าควันดำจะหายไหมนะครับ หลังจากเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปในท่ออ่าถังเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ผ่านไปประมาณสามนาทีนะครับไม่เกินห้านาทีนะครับตอนนี้เราจะมาเทสที่รอบ สามพัน ครับ สามพันห้าร้อย ครับ สี่พัน รอบครับ ครับผม
เดี๋ยวล้างถ้อยเสีย
ครับเจ้าของรถครับ
ครับผม
ควันเป็นไงครับ
ก็เบาลงแล้วครับ หายแล้วครับ
แจ้งความไป
ครับผม
ไปต้องไปแจ้ง
แจ้งตำรวจ
ต้องไปแจ้งตำรวจนะครับควันดำหาย
อ๋อ ไม่ต้องครับ
นะครับใหญ่ยนต์ขโมยควันดำไปแล้วนะฮะ
ครับผม
คราวนี้ก็จะประหยัด
ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นแล้วก็อัตราวิ่งก็จะดีขึ้น
ประหยัดมากครับ ครับผม
นะครับอันนี้ มาจาก YouTube
ครับผม ตามมาจาก YouTube เลยครับ
มั่นใจยังไงครับถึงมาถึงที่นี่
โอ้ มั่นใจเพราะว่า <chuckles> ดูมาตลอดครับ
ดูมาตลอดนะครับแล้วนี้
ครับผม
เห็นผลกับรถตัวเอง
วันนี้เห็นผลครับเห็นผลครับผม
นะครับความพึงพอใจกับเรื่องควันดำตอนนี้เป็นไงฮะ
ครับผม ก็ดีมากครับ
หายไปเลยเนาะ
ดีกว่าเดิมครับ ดีเยอะเลยครับ
พี่ผู้หญิงครับเป็นไงเมื่อกี้ดูควันรถตัวเอง
โล่งค่ะ <chuckles> โล่งใจค่ะ เพราะว่าขี่มาควันโขมง บิ เหยียบไม่ออก
เหยียบไม่ออกด้วยเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวทางทีมงานจะล้างท่อให้นะครับล้างท่อให้เสียให้เพราะว่าตอนนี้เป็นของเรื่องของเขม่า
ค่ะ
ที่มันค้างสะสมมานานนะครับโอเคครับ นะครับ ตอนนี้เรา มาดูเขม่าในท่อไอเสียของรถ Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน ดี ไอ คันนี้นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ เรามาดู คราบเขม่าที่อยู่ในท่อนะฮะ หลังจากที่เราล้างครับ เห็นคราบเขม่าไหมฮะ มาเป็นชั้นๆนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาทดสอบ Isuzu เครื่อง สามพัน ที่มีปัญหาควันดำมานะครับ หลังจากที่เราล้างท่อไอเสียแล้วก็เติมสาร ลดควันดำเข้าไปในระบบเชื้อเพลิงนะฮะ เรามาทดสอบกัน สามพัน รอบครับ สามพันห้าร้อย รอบครับ สี่พัน รอบครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้อยู่กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราทดสอบเบื้องต้นนะครับ ที่อู่แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านเจ้าของรถนะครับ ได้ พูดคุยนะครับ ว่ารถ รถคันนี้เนี่ยปัญหาควันดำเนี่ย อ่า เคยไป ซ่อมหรือไปดูแลที่ไหนมาบ้างนะฮะ
ก็ครับ ก็ไปไปซ่อมมาครับสองที่แล้วครับ มันแก้แล้วมันก็ไม่หายครับผม
ครับ
มันก็เวลาไปแก้ สองแก้ทีแรกก็ไม่หาย ทีที่สองก็ไม่หายครับ
ครับ ช่างช่าง
ครับ
อ่า บอกว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ช่าง บอกว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะปัญหาที่เกิดขึ้นของรถเราเนี่ย
ครับ
ช่างแนะนำว่ายังไงบ้าง ช่างที่นู่นนะ
ครับผม
ครับ
แนะนำให้เปลี่ยนระบบไฟอะไรอะไฟฟ้าหัวฉีดครับ ระบบ หัวฉีดไฟฟ้าหัวฉีด คราวนี้เปลี่ยนแล้วมันก็ไม่หายครับ
เปลี่ยนแล้วด้วยนะครับ
เปลี่ยนแล้วครับผม
สองครั้งนี้หมดงบประมาณไปเท่าไหร่ครับ
หมด หมดไปห้าพันกว่าบาทครับ
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าครับ
รถ และรถเป็นยังไงครับ หลังจากที่นั่นที่มาแล้ว
ก็ก็เหมือนเดิมครับ ควันดำยังเหมือนเดิมอยู่เลยครับ
มันควันดำเหมือนเดิมแก้ไม่หาย
แก้ไม่หายครับผม ครับ
นะครับ แล้ววันนี้ นะครับ ที่วิ่งมาที่ใหญ่ยนต์เนี่ย
ครับ
มั่นใจยังไงครับ
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
คือหลังจากที่เติมน้ำยา
รถล้างอ่าล้างหัวฉีด
ครับ ครับล้างหัวฉีด
เพียงขวดเดียว
เพียงขวดเดียวหายไปเลยครับ
โอ้โห
ภายในห้านาที ไปลองมาเมื่อกี้นี่ครับผมก็ ก็หา
เชื่อไหมผมผมถามถามตรงๆในความรู้สึกเชื่อไหมว่าไอ้สามนาทีห้านาทีควันดำ
ครับผม ครับ
มันหายไปได้ยังไง
ที่ที่แรก ที่แรกก็ไม่เชื่อครับ คราวนี้มาลองด้วยตัวเองเชื่อเลยครับผม
สามนาทีเองนะ
สามนาทีครับผมหายไปเลยครับผม
สามนาที หายไปเลย
คราวนี้อัตราเหยียบก็ดีขึ้นครับ
อัตราเร่งดีขึ้น
ดีอัตราเร่งดีขึ้นครับ ไม่ไม่ไม่อืดครับผม
ควันดำที่เราเทสกันเนี่ยประมาณ
ควันก็หาย ครับ
ตั้งแต่ สามพัน รอบถึง สี่พัน รอบ
ครับ
ในครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกเป็นยังไงฮะรอบแรกที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึง
ครับ รอบแรกยังไม่โอ้โหเยอะมากครับ
ควันนี้ดำมาก
ควันนี่ดำมากเลยครับ ฟุ้งเลยครับผม
ฟุ้งเลยหลังจากที่ใส่เข้าไปแล้วล้างท่อ
ใส่เข้าไป ครับ
เรียบร้อยควัน
ควันก็หายลงครับ
หายไปเลย
ครับผม
นะครับ
ยังยังไม่ได้ทดลองขับ แค่แค่แค่เหยียบคันเร่งเฉยๆครับ
แค่เหยียบคันเร่งนะครับตอนนี้เนี่ยเรามาเทส
ครับครับผม ครับ
ทดลองขับแล้วอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อัตราเร่งก็เบาลงครับผม เหยียบดีขึ้นครับ ไหลลื่นดีครับ
ไหลเลื่อนดีนะฮะเดี๋ยว
ครับ ไม่อืดไม่อะไรครับ
ครับคันนี้นี่เดี๋ยวจะกลับมาตรวจสอบในจุดอื่นต่อ
ครับผม
นะครับ ก็
ครับเดี๋ยวจะมา
ครับผม นะครับก็ขอ ต้อนรับนะครับสู่ครอบครัว ประหยัดพลังงานนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะฮะ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดไปให้นะครับสำหรับรถท่านใดที่เข้าร่วมโครงการก็ เจอสติ๊กเกอร์นะครับสามารถแลกเปลี่ยนความรู้นะฮะแลกเปลี่ยนความรู้กัน ศึกษากันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพื่อจะดูแลรถนะครับให้ อ่าเป็นรถที่ประหยัดและก็รักษาสิ่งแวดล้อมตามโครงการของอาจารย์ใหญ่นะฮะอาจารย์ใหญ่บอกว่าให้วิ่งเบาๆนะฮะอย่าให้ถึงสองร้อยนะครับ แล้วก็ไปแจ้งแจ้งความด้วยว่าตอนนี้ใหญ่ยนต์ขโมยควันดำไปแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์ใหญ่ส่งลูกค้ากลับอีกทีนะครับ ครับหลังที่ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งลูกค้านะครับรถ Isuzu D-Max นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ เกียร์ Auto สามพัน คันนี้นะครับกลับบ้าน นะครับแล้วก็สำหรับ ท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการประหยัด พลังงานนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเจอสติกเกอร์ตรงนี้นะครับสามารถทักทายกันได้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ หรือมีข้อสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับหรือว่าอยากสอบถามเรื่องการเข้าร่วมชมรมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ที่สติกเกอร์ที่นี่นะครับผม